ปั้นแป้งขนมปังใช่ไหมคะ
ตบเป๊ะตบเอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> มารินปั้นอะไรอ่ะ อันนี้ตัวอะไรอ่ะ
หนอน
หนอน
มันปั้น ปั้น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 
ว่าปลาเหรอคะ ตาหนอนเหรอ ฮะนี่คือตาหนอนเหรอ นามินดูนะ นามินอุ้ยนามินอุ้ยนามินจะนามินจะมาเอาแป้งไปแล้วแน่เลยถ้ามาดิ
เดี๋ยวมันจะต้องเอามาชำหรือเปล่านะ
อุ้ย
อืม
อืม ร้องเพลงหน่อยสิ เพลงอะไรบ้างนะ
ไหนมารินร้องเพลงให้ฟังหน่อย
ในในวันตุ่ม
มารินร้องเพลงเป็นหรือเปล่านะ ร้องเพลงเป็นเปล่า เป็นไหมคะ
ไม่เป็น
ไม่เป็น <laughs> เมื่อกี้นะ ยายยังได้ยินมารินร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้อ่ะ หืม
อันนี้ที่โดนแบบอีกอันนึง
อืม มันคืออะไรคะ
ในวันตบ
หืม มันคืออะไรคะ
มันดีตบตาบ
กบเหรอครับ
แยะ